กับสามอาหารที่ไม่หวานแต่มีน้ำตาลซ่อนอยู่เยอะมากๆนะคะสำหรับใครที่เป็นเบาหวานแล้วรู้สึกว่าเราก็คุมของหวานแล้ว แต่เรายังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้สักทีหนึ่งมาเช็คดูว่าเราชอบทานสามสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ อันที่หนึ่งก็คือข้าวขาวนั่นเอง ในข้าวเนี่ยเวลากินไม่หวานนะคะ แต่เขาคือแป้ง เวลาที่แป้งผ่านการย่อยแล้วก็จะกลายไปเป็นน้ำตาล กินข้าวเยอะก็จะทำให้เราเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่กินข้าวขาวอยู่เปลี่ยนมากินเป็นข้าวกล้องกากใยเยอะกว่า ดัชนีน้ำตาลน้อยกว่านะคะ อาหารชนิดที่สองที่ไม่หวานแต่มีน้ำตาลสูงเช่นเดียวกันก็คือน้ำผลไม้นะคะ อย่างเช่นน้ำส้มอาจจะเป็นหวานอมเปรี้ยวไม่ได้หวานมาก แต่น้ำส้มหนึ่งแก้วเนี่ยมีน้ำตาลเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งแก้วเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่กินน้ำผลไม้เป็นประจำเนี่ยก็อาจจะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีนะคะ และอันที่สามก็คือน้ำซุปนั่นเอง ในน้ำซุปเนี่ยนอกจากผงปรุงรสผงชูรสแล้วยังมีน้ำตาล